ใช้ไวยากรณ์มากเกินไปนะครับ ลืมการใช้บทสนทนาทำให้เด็กเนี่ยเวลาเจอชาวต่างชาติเจ้าของภาษาเนี่ยครับเขาก็จะไม่สามารถพูดได้จริง แล้วก็ไม่กล้าที่จะพูดครับผม
โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นสื่อตามแบบเรียนนะครับ
จะมีการใช้บัตรคำนะคะ หรือ flashcard picture card หรืออาจจะใช้วิดีโอเพลงประกอบการเรียนการสอนค่ะ
อยากให้มีคุณครูต่างชาติเนี่ยมาสอนทุกวันนะครับ
ความสนุกสนานค่ะกล้าที่จะออกเสียงได้ค่ะ
ก็อยากให้มีคุณครูชาวต่างประเทศค่ะมาสอนค่ะ
อยากพูดอยากฟังภาษาอังกฤษอยู่แล้วครับ
อยากให้ภาษาอังกฤษในชั่วโมงแต่ละชั่วโมงเนี่ยสนุกมากขึ้นค่ะ
สำหรับสื่อ NJ Digital เนี่ยก็จะมีภาพมีเสียง
Boiling
นะคะมีเจ้าของภาษาเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยการฝึกสนทนาจากสื่อตัวนี้ค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ อาจารย์ฝรั่งนะคะ พูดชัดมากค่ะ
We can say the weather outside is boiling.
ส่งเสริมให้การเรียนการสอนดียิ่งขึ้นนะครับ เด็กก็รู้สึกสนุกสนานตื่นเต้นตลอดเวลาเลย รู้สึกว่านักเรียนเนี่ยรู้สึกไม่เครียดเลย ตัวเขาเองเขาก็รู้สึก enjoy มากในการเรียนนะครับ
หนูชอบในช่วงคำศัพท์มากเลยค่ะ เพราะมันมีเยอะมาก
คิดว่ามันใช่มากเลยครับ มันโดนใจมากเลย
ทำให้เด็กๆรู้สึกว่าการคุยกับชาวต่างชาติมันมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไปนะคะ แล้วก็ชอบนะคะที่ NJ Digital เนี่ยนะคะ ได้แทรกเกี่ยวกับข้อสอบ Admission นะคะทำให้เด็กรู้สึกคุ้นเคยกับข้อสอบ ไม่ได้รู้สึกว่าข้อสอบมันยากเกินไปนะคะ
มันใช่ มันฟิน แล้วก็สนุกมากเลยครับ